ครับที่สนใจเติมเกม efootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับนักเตะคนหนึ่งครับที่ค่าพลังโคตรจะเดือดครับตัน เก้าสิบเก้า เลยฮะจะเป็นใครค่าพลังอัพยังไงครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะ
I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. I'm broken when you're not around. Unspoken
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now.